สึกตรงนั้นว่าต้องมาเรียกร้องหรืออะไรเลย แค่สะท้อนว่าเราก็มีอยู่ตรงนี้
ครับ อืม
ทำหนังให้หนังทุกเรื่องที่ทำออกมาก็จะบอกว่าเฮ้ยเรามีตัวตนอยู่ตรงนี้
ครับ
แบบนี้ยังมีอีกนะ
ครับ
เพื่อจะเพื่อเขาเรียกอะไรเพื่อจะให้ทุกคนในสังคมได้รับรู้ว่าไม่ได้มีนอกจากพวกคุณแน่ๆในชีวิตนี้ Insect in the Backyard มีอีกหลายแมลงมีอีกหลายพืชพันธุ์เขาเรียก
อืม <chuckles> อืม
มีอีกหลายพันธุ์มีอีกหลายร้อยแบบอ่ะเออไม่ได้มีแค่แบบหรือสองแบบอืมสนามหญ้ามันกว้างใหญ่
ครับ อืม ครับ
ลองดูให้ทั่วๆแล้วกัน
อืม อ่า คุณ คุณก๊อฟเองเคยมีโอกาสเดินทางไปร่วมเทศกาลหนังในหลาย หลาย ๆ ประเทศเท่าที่ผ่านมาไปเยอะมากนะครับ ในต่างประเทศเองมุมมองในเรื่องความหลากหลายทางเพศในสังคมเขามองเหมือน มองเหมือนบ้านเราไหมมันหรือว่าส่วนใหญ่จะคิดเห็นคล้ายๆกันเท่าที่ผ่านๆมา
ก็จริงๆก็ไม่ต่างกันมากนะฮะก็คือว่าก็ยังเป็น
ครับ
ก็รับรู้การมีอยู่บางประเทศก็ให้ เขาเรียกเหมือนบางประเทศก็มีพื้นที่ให้บางประเทศก็ไม่มี
ครับ ครับ
เอ่ออะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่แตกต่างอะทั้งโลกบางครั้งเนี่ยหนังเราไปอะยังเคยไปแบบทำหนังปกติอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังไปเทศกาลหนังแบบ fantastic อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแฟนตาซีตรงไหน
<chuckles> ครับ
นี่ นี่กระเทยก็เป็นคนปกติถูกไหมแล้วแบบไปเทศกาลหนังแฟนตาซีอย่างเงี้ยเรามันแฟนตาซีเหรอมันก็ไม่แฟนตาซีนะอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบบางทีได้ไปก็
ครับ
exotic หรือเปล่า
อืม
จริงๆเออก็จะมีแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้แปลกใจว่าคือก็มองเหมือนกันค่ะทั่วโลก
ครับ
เพราะยังไม่ได้หันมามองเรื่องนี้จริงจังเท่าไหร่ความทัดเทียมกันจริงๆจังๆ
ครับ อืม จริงๆแล้วคุณ คุณก็มองว่าในในอ่ะขยับมาโฟกัสนิดนึงแค่ใช่มาในแวดวงหนังไทยแค่นั้นเองคิดว่าหนังไทยเองเนี่ยในใน ในในแวดวงหนังไทยเองมีการพูดถึงหนังเพศที่สามนี่มันมันมันจำกัดจำเขี่ยหรือว่ามักจะให้ความสำคัญหรือว่ามองเป็นหนังอีกแนวทางหนึ่งที่ พอหนังกระเทยที่ไหร่ถ้าต้องเป็นหนังตลกอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมมันมีมันมีวิธีอื่นที่บอกได้ก็เยอะนะอะไรเงี้ยคิดว่า แวดวงหนังไทยยังแคบเกินไปไหม ในการที่บอกเล่าประเด็นเหล่านี้
โอ้โหก็แคบมากนะฮะวง
<chuckles>
วงการหนังไทยก็ยังอยู่ที่อ่าเล่าเรื่องเพศที่สามก็จริงหลากหลายทางเพศก็จริงแต่เล่าเป็นตลก
อืมครับ
ตลกปกฮาแบบ
ครับ
อืมนำเสนอว่าเอ้ยถ้ามาก็ต้องเป็นสีสันเป็นตัวตลกไม่ได้นำเสนอว่าเอ้ยเขามีชีวิตอยู่จริงๆจังๆแต่จริงๆแล้วหนังพี่พจน์อานนท์เองเนี่ยถึงจะมองว่าเป็นหนังตลกแต่เขาก็มีนะคะ
ครับ ครับ
หมายความว่าก็มีมีมีการเล่าเรื่องที่เออมีที่มาที่ไปของกระเทยตลกพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่มันก็ยังน้อยส่วนมากก็ต้องเอาความเป็นตลกเนี่ยมา
ฮะ อืม มาเคลือบไว้ก่อน
มาเคลือบไว้ก่อนแล้วค่อยเล่าแต่ว่าไม่ได้เล่าแบบจริงๆจังๆแบบที่ก๊อฟเล่าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อืมก็ว่ายังไม่เห็นเท่าไหร่อย่างสมมติว่ายังมี
ครับ
รักแห่งสยามอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นหนังวัยรุ่นที่ยังเอ๊ะ
อืมครับ ครับ
ยังไม่ได้แบบชัดเจนเต็มตัว
ฮะ
อ่ายังมีเพื่อนกูรักมึงวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหนังเกย์เต็มๆอ่ะเรื่องแรกๆของเมืองไทยก็มีบ้างแล้วมันก็หายไป
ครับ ฮะ ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีไม่ได้ถูกเขาเรียกไม่ถูกนำเสนออย่างต่อเนื่องว่ามัน
ครับ
มีความหลากหลายมากกว่านั้น
ครับ
อืม
อ่ากลับมาที่เรื่อง Insect in the Backyard นะครับ ฟังจากคุณก๊อฟเล่าอ่าจากประเด็นที่ต้องการนำเสนอเรื่องราวที่ต้องการถ่ายทอดออกไปมันมีความมันมีความผมไม่แน่ใจว่ามันมีความล่อแหลมอ่าต่อเด็กและเยาวชนที่มาดูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะซึ่งแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าในเทศกาลหนังก็มีการจัดเรทภาพยนตร์หรือเปล่าทีนี้ในในฐานะเจ้าของหนังเอง สมมุติหนังนี้จะฉายในมุมกว้างแล้วแต่มันเรทหนังนี้ถ้าถูกจัดเรทมันจะอยู่ในเรทไหน
อ่าเห็นพี่ก็บอกว่าอยู่ชอยี่สิบเลยเนี่ย
<laughs> เฉพาะเลยเหรอครับ มันจะมีเนื้อหาแล้วก็เรื่องการแสดงการนำเสนอที่ไม่เหมาะกับเด็กต่ำกว่า ยี่สิบ เลยเหรอฮะ
คือความเหมาะสมบางครั้งนี่เราไม่ได้เป็นคนกำหนด
อ่า
สังคมเป็นคนกำหนด แต่ส่วนตัวเราไม่ได้มันไม่ได้มีภาพอะไรขนาดนั้น
ครับ
ก็ว่าหนังก็เนี่ยไม่ได้มีภาพอะไรที่ล่อแหลมรุนแรงเท่าเว็บไซต์ต่างๆ ที่เขาสามารถเปิดได้โดยที่ไม่ต้องมีเรตติ้งบอกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อันนี้เราไม่ถือ
<chuckles> ครับ ฮะฮะ
ไม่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 ได้ซีเรียสนะคะก็คือว่าโอเคไม่เป็นไรเขาจะบอกว่าเอ้ยมันจะต้องเฉพาะกลุ่มอะไรเอาไม่เป็นไรก็ขอให้ได้มีคนได้ดูแล้วไปบอกกันว่าให้มันเป็นยังไงดีกว่าอืม
ฮะ อืม ครับ
เลยไม่ค่อยแบบว่าจะต้องต่ำกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะขอให้ได้มันมันได้เผยแพร่ให้ทุกคนได้ดูก็ก็โอเค
อืม
เพราะว่าคือพูดอย่างนี้มันยาวอ่ะ
อ่า
ใครคลิกดูในเน็ตมันไม่ต้องภาพ
อ่าฮะ
อะไรคือความเหมาะสมละ
อ่าฮะ
อืม
อันนี้นี่ถ้าว่ายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าหนังนี้ได้เรทชอชิงยี่สิบจริงๆหรือหรือว่าหรือว่าพูดเล่นกับผมเนี่ย
ในเทศกาลค่ะ
ออกในเทศกาล
หมายความว่าก็คือเทศกาลกำหนด
ครับ
ให้แต่ว่าก็ตอนนี้พี่ทางโปรดิวเซอร์เขากำลังส่งเขาเรียกนะขอเรตติ้งอยู่ขอ
ครับ
rate
อืม
อยู่
คืออย่างที่บอกไปนอกจาก World Film แล้วก็จะฉายอ่าในวงกว้างด้วยฉายอาจจะเป็นที่โรงเอ็มโพเรียมใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนที่
รู้สึกเป็นเอส เอฟ Central World อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็อาจฉายอ่าโอเคแม้แม้จะจำกัดโรงจำกัดรอบแต่ว่าการยืนโรงฉายก็อาจจะยาวหน่อยเดือนหนึ่งก็แวะเวียนไปดูกันได้ที่ถ้าเกิดถ้าฉายในวงกว้างแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องกลับไปขอเรทใหม่
ค่ะ ใช่ ก็ที่ตอนนี้กำลังขออยู่เลยค่ะมันจะได้แบบว่าควบไปกับ
กำลังขออยู่ใช่ไหม
World Film จะได้เป็นในทางเดียวกัน
อืมเป็นในทางเดียวกันซึ่งก็คาดว่าจริงๆตัวเองอยากคือได้เรทไหนไม่ซีเรียสขอให้ได้ได้ออกไปฉายเถอะขอให้มีคนดูเถอะใช่ไหมฮะก็คิดว่าน่าน่าจะยังไงก็แล้วแต่หนังก็จะมีที่ทางขอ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 งมันเองแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะนี่อ่านอกจาก Insect in the Backyard ในเดือนธันวาคมคุณก๊อฟก็จะมีหนังยาวอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันอันนี้เป็นหนังที่แบบว่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเลยป่ะ
ใช่ค่ะเป็น
<chuckles> อ่าฮะ
romantic comedy เลยค่ะ
ครับชื่อเรื่อง
ฮักสารคาม
ฮักสารคาม
ค่ะ
ไม่ต้องบอกก็เป็นหนังอ่าหนังผู้ใหญ่อีสานทั้งเรื่องมาฮะ
ผู้อีสานทั้งเรื่องค่ะ
อืม
แล้วเป็น romantic comedy วัยรุ่นอีสานทั้งเรื่องก็ว่าเป็นเรื่องแรกของประเทศไทยนะ
<chuckles>
เพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นหนังอีสานทั้งเรื่องก็จะเห็นพวกแหยมยโสธร
อ่าครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะเห็นความเป็น
ครับครับ
มันก็ยังมีความเป็นแบบเขาเรียกว่าหนังพี่หม่ำก็จะแบบสีสันสดใสจะย้อนยุคจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พูดอีสาน
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ว่าไม่เคยเห็นตั้งแต่โตมาไม่เคยเห็นหนังวัยรุ่นกุ๊กกิ๊ก romantic comedy
ครับ
แต่เป็นพูดภาษาอีสานอะคือหน้าตาเกาหลีญี่ปุ่นแต่พูดอีสานกันอะ
อืม อาครับ
ทุกคนอาจจะคิดไม่เคยเห็นนะนึกออกไหมคะ
ครับ ครับ
ทุกคนคิดว่าถ้าพูดอีสานก็ต้องเป็นหน้าดำๆเหลี่ยมๆกามๆแบบ
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับ
ทุกวันนี้มันไม่ใช่อะค่ะทุกวันนี้หน้าตาก็เกาหลีญี่ปุ่นนี่แหละแต่ก็พูดอีสานกันเป็นชีวิตปกติ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยอยากนำเสนออะไรแบบเนี้ยน่ารักน่ารัก
ครับ ก็จะเปลี่ยนแนวทางการทำงานของตัวเองจากที่เคยทำหนังที่อาจจะ จะ จะโฟกัสที่เรื่อง เรื่อง เรื่องของเพศที่สามเนี่ย ก กลับ ก็กลับมาความรักใสๆหน่อยวัยรุ่นหนุ่มสาว หรือว่าก็จะมี มีแฝงอะไรอย่างงี้อยู่บ้าง
มีอยู่บ้างค่ะตามประสา
มีอยู่บ้าง ครับ
ก็คือ <laughs> มันก็ยังมีอยู่บ้างแหละแต่ว่า
ครับ
ก็คือเราก็รู้ว่าคือการทำหนังแต่ละเรื่องเนี่ยก็
ครับ
อืมเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็จะมี position ที่เราวางเอาไว้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่
อืมครับ ครับ
ทำเพื่อตอบสนองสิ่งที่เราคิดอย่างจริงจัง
ครับ
กับตอนนี้เราทำสมมติเราทำหนัง commercial หรือทำหนังแบบนี้มันก็จะมีโจทย์เราก็ต้องเอาโจทย์ที่เป็นนายทุนหรือมีคนเอามาให้ทำเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อย่างจริงจังแล้วก็ใส่ตัวตนเราลงไปว่าเราคิดแบบนี้แหละ
อืม ครับ ครับ
ไม่ถึงขนาดว่าบังคับตัวเองว่าต้องไม่ใช่ตัวเองนะเปล่าคนเรามันมีหลายแง่หลายมุมอ่ะไม่ได้มาแบบซีเรียสจริงจังตลอดเวลาเราก็เป็นมนุษย์อะนะมันก็มี
ครับ อาๆครับ
มีรักโลภโกรธหลงอะไรปกติเพราะฉะนั้นมันก็สามารถแบ่งร่างทำได้หลายอย่าง
อา หนังเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นหนัง หนัง หนังที่อาจจะมุ่งหวังคนดูในวงกว้างแหละใช่ไหมว่าทำมาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของคนทุกเพศทุกวัยที่สามารถอยากจะเข้ามาดูหนังในโรงสักเรื่องนึงแล้วสามารถดูดูโดยต้องไม่ต้องมีวุฒิภาวะมากำหนดเรื่องของอายุมากำหนดใช่ไหม
ค่ะ แต่ฮักสารคามไม่ได้เข้าธันวานะคะ
ฮะ
หมายว่าตอนนี้เพิ่งถ่ายเสร็จก็จริงแต่ว่ามันก็จะไปเข้าปีหน้า
อ๋อเข้าปีหน้าปีห้าสี่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นหนังหนังเรื่องแรกที่จัดจำหน่ายในระบบสตูดิโอดูได้ประมาณสักสี่สิบโรงทั่วกรุงเทพ
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบโรงทั่วกรุงเทพร้อยโรงทั่วกรุงเทพ
ค่ะ
เป็นหนังไทยเรื่องนึงที่ฉายในวงกว้างสามารถดูทุกคนดูได้หมด
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับแต่สำหรับ Insect in the Backyard ก็เริ่มในเมืองไทยก่อนนะครับที่เทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพหรือว่า World Film ครั้งที่แปดนะครับรอบอ่า Asian Premiere ประมาณนั้น
ค่ะ
ฉายครั้งแรกในเอเชียที่นี่นะครับแล้วก็ฉายน่าจะมากกว่าหนึ่งรอบ
ค่ะสองรอบ
สองรอบนะครับแล้วก็คุณก๊อฟจะไปมีกิจกรรม คิว แอนด์ เอ ท้ายหนังฉายคือผู้กำกับจะไปร่วมพูดคุยตอบคำถามทุกคำถามที่คุณดูสงสัยนะครับหลังดูหนังจบลงเอ๊ะตรงนี้มันเป็นยังไงตรงนี้พยายามจะบอกอะไรทำไมต้องมีฉากนี้ทำไมฉากนี้ถึงต้องนำเสนอมากกว่านั้นตอบหมดทุกคำถาม
ค่ะ
เปิดใจนะฮะแล้วก็ใครที่อยากมีอะไรมากกว่าแค่ดูหนังนะครับคือเทศกาลหนังมันดีอย่างนะคุณผู้ชมดูหนังแล้วนะครับได้ได้กลับมาพูดคุยกับคนทำหนัง เราได้รู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่คนทำหนังพูด สิ่งที่คนทำหนังเสนอนั้นเขาต้องการอะไร เขามีความตั้งใจอย่างไรนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่ๆให้กับ วงการหนังอิสระในบ้านเรานะครับ ก็สนใจก็ขอเชิญได้นะครับ เทศกาลภาพยนตร์แห่งกรุงเทพย้ำอีกครั้งนะครับ วันที่ ห้า ถึง สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับโรงภาพยนตร์ ห้างสินค้าสยามพารากอนนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณก๊อฟที่มาพูดคุยในรายการนะครับ ได้รับรู้เรื่องราวที่จริงๆน่าจะคุยสักชั่วโมงนะจะได้เห็นมุมมองความคิดใหม่ๆแบบนี้นะครับผมก็ทำหนังใหม่ๆแบบนี้ที่จะมาสร้างสีสันใหม่ๆอะไรให้กับวงการหนังไทยบ้างนี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
เอาละครับ Mango Cafe เราช่วงนี้คงต้องพักกันก่อนนะครับ ไปพบกับเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อครับ ตอนนี้พักกันสักครู่ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ